สวัสดีค่ะ บ่อกบจ้า บ่อกบ บ่อกบของอ้ายโอ๊ต นี่เป็นจั่งใด ท่ามกลางป่ากล้วย กำลังตั้งใจอย่างคัก ลูกน้อง นี่ลูกน้องมาคุมงาน เดี๋ยวติดตามชมตอนต่อไปว่ามันสิเป็นจั่งใดเนาะ คลิปหน้าเด้อจ้า